แมงกะพรุนไม่ใช่ปลา แต่เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่ไม่มีกระดูกสันหลัง เรียกว่าไนดาเรียน
แมงกะพรุนกินแพลงก์ตอนเป็นอาหาร และแมงกะพรุนชนิดอื่น ๆ เป็นหลัก สามารถพบได้ทั่วโลกตั้งแต่บริเวณน้ำตื้นชายฝั่งไปจนถึงมหาสมุทรลึก แมงกะพรุนส่วนใหญ่อาศัยอยู่ตัวเดียวในมหาสมุทรโดยเคลื่อนที่พัดไปตามกระแสน้ำและล่าเหยื่อด้วยหนวดของมัน ถึงแม้แมงกะพรุนจะไม่อยู่เป็นกลุ่มก้อน
อาศัยของแมงกะพรุนนะคะ โดยพื้นฐานแล้วแมงกะพรุนสามารถพบในมหาสมุทรและทะเลทุกแห่ง โดยมีการปรับตัวตามสภาพภูมิประเทศและอุณหภูมิที่อยู่แตกต่างกันไป ครอบคลุมทั่วโลกพบในมหาสมุทรตั้งแต่บริเวณที่หนาวจัดเช่นแมงกะพรุนแผงคอสิงโตไปจนถึงทะเลเขตร้อนที่อบอุ่น แมงกะพรุนกล่องและแมงกะ ความลึกที่หลากหลายผิวน้ำน้ำตื้นหลายชนิดลอยอยู่ตามกระแสน้ำใกล้ผิวน้ำและชายฝั่งทะเล ทะเลลึกบางชนิดเช่นแมงกะพรุนในกลุ่มอาศัยอยู่ในเขตทะเลลึกที่แสงส่องไม่ถึงก้นทะเลแมงกะพรุนจะไม่ว่ายน้ำแต่ใช้ก้านยึดติดอยู่กับสาหร่ายหรือผิวใต้น้ำค่ะ น้ำจืดหายากแม้ส่วนใหญ่จะเป็นสัตว์ทะเลแต่ก็มีแมงกะพรุนบางชนิดเช่นแมงกะพรุนดอกพืชที่สามารถอาศัยและแพร่พันธุ์ได้ในแหล่งน้ำจืดเช่นทะเลสาบหรืออ่างเก็บน้ำแต่มักไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ค่ะ
การผสมพันธุ์ของแมงกะพรุนนะคะ กระบวนการสืบพันธุ์โดยแมงกะพรุนที่ตัวเต็มวัยหรือเรียกว่าเมดูซ่าจะปล่อยไข่และอสุจิลงในน้ำเกิดการปฏิสนธิกันกลายเป็นพลานูล่าซึ่งเป็นตัวอ่อนที่มีซิเลียช่วยในการเคลื่อนที่ จากนั้นพลานูล่าจะเกาะติดกับพื้นผิวที่แข็ง แล้วเจริญเติบโตเป็นโพลิปซึ่งเป็นระยะที่อยู่กับที่ต่อมาโพลิปจะแตกหน่อออกเป็นแมงกะพรุนอ่อน ที่เรียกว่าอีไฟล่าจนพัฒนาเป็นเมดูซ่าเต็มวัยอีกครั้งค่ะ
โครงสร้างสำหรับการล่าและป้องกันตัวหนวดและแขนรอบปากและเป็นส่วนที่ยื่นออกมาจากด้านล่างของลำตัว มีไว้สำหรับการจับเหยื่อและนำอาหารเข้าสู่ปาก เข็มพิษเป็นเซลล์พิเศษที่บรรจุแคปซูลพิษอยู่พบกระจายอยู่ทั่วไปโดยเฉพาะบริเวณหนวดและแขนรอบปากทำหน้าที่คล้ายปืนอัตโนมัติ เมื่อสัมผัสกับเหยื่อหรือผู้บุกรุกจะยิงเข็มพิษออกมาจากเพื่อทำให้เหยื่อสลบและป้องกันตัวความรุนแรงของพิษแตกต่างกันไปตามชนิดของแมงกะพรุนเช่นแมงกะพรุนกล่องมีพิษร้ายแรงมากถึงชีวิต